สวัสดีครับทุกท่านเรามากินข้าวกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งเมนูวันนี้ก็นะอย่างที่เห็นเมื่อเช้าเอาปลา ไปให้กับแม่หมกนะ ตอนนี้เพิ่นก็หมกเรียบร้อยแล้วครับ ดูครับเบิ่งหมกปลาซิวพี่น้อง โอ้โหน่ากินจังเอาอย่างเนาะ
<laughs> หอม
ว้าวหอม
หอมเอาหมก
หมกใส่ใบมะขามอ่อน หมกปลาซิวทุกท่านอืม
สดสดร้อนๆเลย
อืมหอนหอนเลยนี่คว่ำไม่ใช่เอาจานคว่ำลงไปเออนั่นแหละ
อุ้ย
นั่นแหละ พลิกมา อืมนั่นละเธอ
กินได้แล้ว
เออเอาใบออกด้วย
<laughs>
มีลูกโดดไหม
แกะเมื่อกี้ไง
มีพริกไหม
มี
ไอ้ยา ทุกท่าน
โอ
อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งนะครับ
้
ดูผมจะเอาให้ดูนะเราก็ทยอยเอาเทียวเอาเรื่อยๆนะครับไอ้ปลาเนี่ย ยังไม่หมดนะครับนี่ ดู โอ้กระเด็นออกเลย นี่ครับ ปลาสดๆมากินข้าวเรียกท่านผู้ชมกินข้าวกัน
กินข้าวค่ะ
ล้างมือก่อน
อร่อย
กินหมกปลาซิว ซำนี้ก็พอแล้วกับข้าวบ้านเฮาพี่น้อง นี่เอา กับฮอทดอกไม่กินหรอกฮอทดอก ไม่กินหมกปลาซิวพี่ค่อย มากินข้าวกันครับ น้ำลายแตก
<laughs> หมก ใบตอง หอม หอมใบตอง หอมเนื้อปลา
จับบ่
หอมสมุนไพร อร่อย
ขนาดเป็นคนไม่ชอบพริกแต่มันต้องกินกับพริกลูกโดดจังสิมันถึงจะอร่อย นี่ครับ
อืมไม่ชอบเผ็ดก็กินปลา
ดอก ดอกเดียวพอ
ถ้าอยากกินเผ็ด ก็มีพริกให้ให้กินด้วย
โอ้ย
น้ำลายติดคอสิ หิวแห้งหิวแห้ง สงสัยหิวแห้ง
นั่นแหละเขาบอกว่าเวลากินข้าวห้ามคุย
ใช่
งั้นกินดีกว่า ต่อคำเมื่อกี้ อืม เผ็ด
ทำไม
<laughs> มันทำอะไรไม่ได้
แต๋วออกเลย
อืม
โหฉันเพิ่งจะรู้แล้วเนี่ย
อืม แต่เองก็
ไม่เป็นไร
มีลูกแล้ว
เงี้ยมีตั้งสามพันหน่อแล้ว <laughs> คุณจะเป็นอะไรคุณก็เป็นเถอะตอนเนี้ย
ฉันจะเป็นตัวของฉันเองแล้วนะ แต่ฉันจะไม่เชื่อเธอแล้วนะ
จ้า
อืม แบบ ขายของเวลากินข้าวจะเป็นอย่างนี้ลูกค้า
<laughs> เป็นเป็นเกือบทุกครั้ง มีใครเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ
ฮะ เดี๋ยวเอาเจ็บปะ เจ็บปะ
เดี๋ยววะ
นี่ก็
แข็ง <laughs> เจ๋ววะแปลว่ากินข้าวเด้อ เด้อแปลว่าน้ำเนาะ
ขอบคุณ
<laughs> น้ำน้ำ
ล้างก่อน ไป ขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุน ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ดิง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  ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านลูกค้าที่เคารพขณะนี้ ทางห้างของเราจะได้ทำการปิดในอีก
อืม
สามสิบ นาที
<laughs>
กรุณา ชำระเงินก่อนเวลาดังกล่าว ขอบคุณทุกท่านที่มาใช้บริการ ขอบคุณค่ะ ดิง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  อืม เอา
เนี่ยเห็นไหม ฉันให้เวลากินเขาจะก่อกวน
เพราะว่าเราจะไปตอนห้างปิด ไปเที่ยวห้างตอนห้างปิดเพราะอะไร มันจะมีของลดราคา กินบ่อยกว่ากูอีกเอ้า เก่งจริงๆนะพอคุณ กินเก่งเว้ย
อืมมันไม่ได้เคี้ยวมันกลืนเลยค่ะ
เอาเนี่ย บาร์กระลำ เจ็บ อิ่มเราจะ
มันเพิ่งกินอันนี้ไปเมื่อกี้นี้
ว้า นี่แค่คำเดียวคำสุดท้าย เอาน้ำมาให้หน่อยเถอะ ครับ ขอ อืม โอ้ ไม่ใช่กรอกไม่เอา ไม่กิน กินหมกปลา Thank you โอเคครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปดูปลาอีกรอบมึง